และก่อนเข้าสู่วาระการประชุมในวันนี้ จะมีการมอบเกียรติบัตรและโล่รางวัลจำนวนสี่รายการ ขอกราบเรียนเชิญท่านดรอรุณศักดิ์บุญอเนก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ได้กรุณาให้เกียรติมอบรางวัลตามลำดับดังนี้ค่ะ ลำดับถัดไปเป็นการมอบโล่รางวัลพร้อมเกียรติบัตร การประกวดคัดเลือกโรงเรียนที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและการออกแบบเทคโนโลยี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาดังนี้ค่ะ โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษได้แก่ โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาภัยศาลค่ะ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการบุญภพจันทมัตุการค่ะ เป็นผู้รับมอบค่ะ โรงเรียนขนาดใหญ่ได้แก่ โรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัยค่ะ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเทพรังสรรค์สุวรรณโท รับมอบค่ะ โรงเรียนขนาดกลางได้แก่ โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยค่ะ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเดชาบุตรพรหมรับมอบค่ะ และโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ จะมีสองโรงเรียนด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งโรงเรียนธงธานีค่ะ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสุบินแสงสะคูค่ะ เป็นผู้รับมอบค่ะ และอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะ ก็คือโรงเรียนโพนสูงประชาสรรค์ค่ะ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการตระการเกียรติปากสนอเป็นผู้รับมอบค่ะ ค่ะและขอเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่านนะคะ ที่ได้รับรางวัลนะคะ ร่วมบันทึกภาพกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ดนะคะ เรียนเชิญท่านศึกษานิเทศ ซี เอ็ม ด้วยนะคะ ได้ร่วมบันทึกภาพค่ะ